โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์ สุดยอด
คุณคุ้งคุ้งคุ้ง คุ้ง คุณคุ้ง พี ดี สองสองศูนย์เจ็ด แล้วก็คุณเค เบนเคเบนนะคะน้องดิส ดิส ซาพัทสองห้าห้าสามนะคะขอบคุณสำหรับ support ใหม่ด้วยนะคะเย้ ผมมือให้คนกด sub หน่อย เออวิ ที่รักมา อ้าวเขาไปเธอมาดีจริงฝันดีนะคะที่รักคิดถึงให้วันนี้ขอให้ได้เจอเธอเจอศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งวิก็ยังดีคิดท่าหลายเด้อ มีคนคิดท่า เขา มาแล้วจะได้เจอเธอไหม ฮะ
น่ะ หูยัง
ฮัลโหลนี่ใครเหรอครับ ฮัลโหลนี่เบอร์ใครอ่ะ
แฟนเธอไงครับ แฟนเธอไง
หนูมีแฟนด้วยเหรอ
มี แฟน
แฟนหนูชื่ออะไรครับ
ลืมแล้วเหรอ เคยมี
เคยมีแล้วตอนนี้ล่ะ
มีอยู่เป็นแฟนกันอยู่
เป็นแฟนกันอยู่เหรอ
ครับ
แล้วพี่ชื่ออะไรครับ
เคฟครับชื่อเคฟแฟนแฟนมิเกลใช่
ชื่อเพฟแฟนมิเกล อืมเหรอครับ
ครับ
แล้วมิเกลคือใครเหรอครับ
อ๋อมิเกลก็คือเราไง ลืมตัวเองแล้วเหรอ
หนูชื่อมิเกลเหรอครับ
ชื่อมิเกล
และ และและทำไม ทำไมมีแต่คนเรียกหนูว่ามงคลหนูไม่ได้ชื่อมิเกลครับหนูชื่อมงคล
คนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคล อะไรเนี่ย โอ้
ครับ
เราอ่ะชื่อมิเกล
เธอชื่อมิเกลเหรอ
มงคล เธอนั่นแหละ
อ๋อ เราชื่อมิเกลเหรอ
มิเกลอ่ะคือชื่อเธอเราชื่อเคฟ
อ๋อ เธอชื่อเคฟ
ใช่เป็นแฟนกันเราคือแฟนกัน
เราคือแฟนกัน
เราเป็นแฟนกัน
เรามีแฟนแล้วเหรอ
เขาเพิ่ง
เธอเป็นผู้หญิงผู้ชายเหรอ
ใครเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เธอไง
เป็นผู้ชายสิเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงไง
เราเป็นผู้หญิงเธอเป็นผู้ชายเหรอ เรานึกว่าเราเป็นผู้ชาย
ไม่ได้ไม่ใช่เธอเป็นผู้หญิง
แล้วทำไมเราชื่อมงคลล่ะ
ใครเขาสรรหาตั้ง
ทำไมคนอื่นเรียกเราว่ามงคลล่ะ
ใครใครใครเรียกอ่ะ
ทุกคนเลยเวลาเราไปไหนก็มงคลน่ะ
เอล คน
ใช่
ไหมอ่ะชื่อเนี้ย
เราเลยนึกว่าเราชื่อมงคล
มงคลอ่ะ อ๋อ ใช่ชื่อมิเกล
เราชื่อมิเกลเหรอ
เธอชื่อมิเกล
โอ้
เป็นแล้วด้วย
มีแฟนแล้วด้วยชื่อเทป
เทป รักแฟนมาก
แล้วแฟนมาด้วยเหรอ
มิเกลรักแฟนมาก แฟนที่ชื่อเคฟมาก
ใช่เหรอ
ๆครับ
เออ แล้วเรามีแฟนกี่คน
เอ้าแล้วกี่คนอะไรล่ะ เดียวมีคนชื่อเคฟคนเดียว
เรามีแฟนคนเดียวเหรอ
อืมถูก
ดูดิ
อะไรหลายคนน่ะ
ติด
ใช่
มีคน
เธอ
คุณนาย
เดียว
ไม่ไหว
เลย
มี
ติดฝนอยู่ด้วย
เดียวอยู่แลน้ำตาล
โอเค
กันก่อนดีไหม
แล้วเธออยู่ไหน
เออเกลเมื่อวานพุดดิ้งเจอพี่เคฟด้วย
อยู่อยู่อยู่แลนดำ
ฮะ
อยู่แลนดำ
โอ้ยก็เหมือนเจอนะ
แดนดังเหรอ เราอยู่แลนน้ำตาลอ่ะ
เธออยู่ไหน ไปหา
อือหือ
หนึ่งนะ
เราวางสายก่อนนะ เอ้าไอสัตว์วางก่อนดูอีก แม่ง พี่ ปุกลิง
ว่าไง ว่าไง
ดีนะพี่อยู่ดีนะ
เมื่อวานพี่เจอพี่เคฟด้วย
สวัสดีครับเจอเจอเลยเออเจอเหมือนกัน
มีเกมว่าเรามาหาเดียวเดี๋ยวเดียวจะทำเป็นจำไม่ได้
พี่เคฟฝากบอกว่า
บอกบอกพี่เกมว่าเดียวความจังเสื่อน บอกว่า
พี่เคฟฝากบอกว่า
ฮะ
คิดถึงนะไม่ได้เจอเลยช่วงนี้ขอโทษด้วยที่ไม่ได้มาเจอ
บอกพี่เคว่าเดียวความจำเสื่อมนะ บอกว่า
เออ
เดียวจำใครไม่ได้เลย
เออ
แล้วเพื่อนก็เรียกเกลว่ามงคล
มงคลเรามาแล้ว
มงคล
ฮะเปียกเหรอ
ใช่เปียกเอง
ขอบคุณที่กดซับให้เปียกเปิดมาดูให้มงคลหน่อย
เกลเป่าอะไรเกล
เปิดมาดูให้มงคลหน่อย
เกลเกล เอ้ยไอ้เปียกเป่าอะไร
ไม่ใช่นั่นมงคล
เออไอ้มงคลเป่าอะไร
ดาเบาเดาเดาสอน
อุ้ยให้ทำไมอ่ะ ว้าว
มีคนฝากมาให้
ใครเหรอใครใครอ่ะเขาแอบชอบหนูแน่เลย
เออไอเปียก ไอเปียกไปตู้ล่างหน่อยดิพี่ขอพี่ขอเพนสามร้อยขวดได้ไหมไม่มีใช้ละจน
ได้
ปะ
เรียกพาไปหน่อยสิ
มีคน อันนั้นมีคนเอามาให้นะ
ใครให้ก่อนใคร เปียก
ครับมงคลไม่ใช่เราชื่อมิเกล
ฮะ
เราอ่ะชื่อมิเกล ไม่ได้ชื่อเปียกเอ้ยไม่ได้ชื่อมงคล
มิเกล
ใช่มิเกลมัว
ใครมิเกลมัว
เออไง
อ๋อ
ใช่
แล้วเธอล่ะ
เราชื่อเคฟ
โดย
เคฟมัว
เคมัว
ใช่
มีด้วยเหรอเคมัว
มีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีหรอกแต่อนาคตมีแน่นอน เป็นอะไรอ่ะสมองเสื่อมเหรอกระทบกระเทือนตรงไหนหรือเปล่า
เราลืมทุกอย่างหมดเลยอ่ะ
ไหนมาให้เราบ้องหูสักทีสิ
ไม่เอาเราเจ็บอย่านะ เรา
โอเค
เราลืมหมดเลยอ่ะ
ลืมเราด้วยเหรอลืมความรักที่เรามีให้กันด้วยใช่ไหม
เราจำไม่ได้เราขอโทษ
เราเคยมีความรักให้กันด้วยนะ
เรามีความรักให้คนอื่นด้วยเหรอ
ไม่ใช่คนอื่น มีความรักให้แฟน
เรารักแฟนมากเลยเหรอ
มากที่สุด ทุ่มทั้งตัวทั้งกายให้แฟนหมดทุกอย่างไม่เหลือ
เราทุ่มทุกอย่างเลยเหรอแล้วแฟนเราทุ่มให้เราหรือเปล่า
ใช่
ฮะ แล้วแฟนเราทุ่มเททุกอย่างให้เราไหมอ่ะ ฮัลโหล เหรอ ฮัลโหลได้ยินไหมแฟน เหรอ
แม่งเงียบเฉยเลยพอกูถาม ไอ้สัก แม่งรู้ไงหนูจะขอของขอนู่นขอนี่ไง
บางทีอ่ะ
นี่
มันอาจจะมีเหตุผลอะไรที่ เราอาจจะไม่ได้บอกเธอก็ได้ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่อยากทุ่มเทให้เธอนะ
ก็คือ ก็คือเราทุ่มเทให้แฟนแต่แฟนทุ่มเทให้คนอื่นแบบนั้นเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ทุ่มเทให้คนอื่นไม่ได้ทุ่มเทให้ใครเลย ถึงแล้ว
แล้วทำไมไม่ตอบเราล่ะ
มงคล